สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld บนโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามมากมาย แต่ทว่าลึกลงไปใต้ผิวดินนั้นก็ยังคงมีบางสิ่งซุกซ่อนอยู่ และในวันนี้นะคะแอดจะพาไปพบกับเจ็ดหลุมตามธรรมชาติที่คุณเห็นแล้ว รับรองเลยค่ะว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน เพราะหลุมเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งสิ้น ซึ่งก็อาจจะมีบางหลุมนะคะที่เกิดผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งจะเป็นหลุมที่สวยงามหรือว่าน่ากลัวอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ซอนดุงเคฟ แอดจะพาไปพบกับความอลังการของถ้ำซอนดุง ถ้ำยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันค่ะ ถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบเมื่อปี สองพันเก้า ที่เมืองกงบินในประเทศเวียดนาม การค้นพบถ้ำดังกล่าวสร้างความตื่นตะลึงไปทั่ววงการวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม เพราะนอกจากจะพบกับป่าอันเขียวชอุ่มแล้ว ที่นี่ยังเต็มไปด้วยน้ำตกหลายแห่ง หินงอกหินย้อยขนาดยักษ์ รวมทั้งแม่น้ำใหญ่ที่มีความสูงและก็กว้างกว่า แปดสิบ เมตร ที่มีระยะทางยาวไม่น้อยกว่า สี่จุดห้า กิโลเมตร อยู่ในถ้ำแห่งนี้ด้วย ทั้งนี้นะคะ บางตอนในถ้ำยังมีโถงที่มีความสูงเทียบเท่ากับตึกระฟ้าที่สูงประมาณ สี่สิบ ชั้นเลยทีเดียว ซึ่งบรรดาเหล่านักท่องเที่ยวที่ได้มาที่นี่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสถานที่แห่งนี้เปรียบเหมือนสวรรค์ของนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอีกแห่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ สอง หลุมยุบที่กัวเตมาลา ภาพหลุมที่ใครเห็นแล้วต่างก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นภาพของหลุมที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งหลุมดังกล่าวนั้นนะคะ เป็นหลุมที่เกิดจากธรรมชาติในกัวเตมาลา ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าหลุมยุบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นธรณีพิบัติภัยประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่กิจกรรมของมนุษย์ก็เร่งให้เกิดเร็วขึ้นได้เช่นกัน แม้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากหลุมยุบในครั้งนี้จะไม่ร้ายแรงเท่ากับภัยพิบัติอื่นๆ แต่นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นน้ำท่วมหรือว่าแผ่นดินไหว ซึ่งหลุมนะคะที่กัวเตมาลานี้เป็นปรากฏการณ์หลุมยุบที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเกิดเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยหลุมนั้นมีความลึกกว่า สามร้อย ฟุต และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ทำให้บ้านที่อยู่ในตำแหน่งของหลุมถูกดูดกลืนลงไปจำนวนกว่า สิบสอง หลัง และทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปทั้งหมด สาม คนด้วยกัน สาม The Sawmill Sink The Sawmill Sink นะคะ มันเป็นหลุมสีน้ำเงินอีกหลุมหนึ่งที่ถูกค้นพบในบาฮามัส โดยมันมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์มากกว่าที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพราะมันเป็นที่ตั้งของการขุดค้นทางโบราณคดี ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ในตลอดระยะเวลา หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา น่าแปลกนะคะที่หลุมแห่งนี้แม้จะเป็นหลุมบนพื้นดิน แต่มันกลับไม่เคยแห้งเลยแม้แต่ปีเดียว ซึ่งที่นี่เองก็ได้มีการค้นพบซากกระดูกฟอสซิลที่ถูกซุกซ่อนอยู่ใต้พื้นน้ำเป็นจำนวนมากซากฟอสซิลที่พบนะคะก็มีตั้งแต่ซากของเต่ายักษ์ ซากของพืชสีเขียวที่มันยังคงเก็บคลอโรฟิลล์อย่างสมบูรณ์แบบเอาไว้ และที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือซากของจระเข้ยักษ์ที่นักวิจัยนะคะเชื่อว่ามันได้ถูกฆ่าตายโดยคนในพื้นที่นั่นเอง และหลุมสีฟ้าแห่งนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นที่เก็บสะสมของบรรดาซากสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดของบาฮามัสมากกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ อันดับที่สี่ หลุมปีศาจที่รัฐเท็กซัส หลุมนะคะที่ถูกขนานนามว่าเป็นหลุมของปีศาจหลุมนี้ มันเป็นหลุมขนาดใหญ่ที่มีห้องใต้ดินขนาดใหญ่อยู่ด้านล่าง ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเอ็ดเวิร์ดในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา มันมีขนาดปากหลุมอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมตร เบื้องลึกลงไปนั้นจะเป็นถ้ำขนาด หนึ่งร้อยหก เมตร ซึ่งมันเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวมากกว่า สาม ล้านตัวปัจจุบันนี้นะคะได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยที่เรานั้นนะคะสามารถที่จะเดินทางลงไปเยี่ยมชมหลุมนี้ได้อย่างใกล้ชิด ซึ่งประวัติศาสตร์ของที่นี่ถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับ บางก็ว่าถ้ำนั้นถูกถล่มโดยพวกนักล่าสมบัติ โดยพบหลักฐานที่ทำให้ทราบว่าหลุมนี้มีกำเนิดมายาวนานกว่า สี่พัน ปีมาแล้ว แต่ประวัติศาสตร์อันยาวนานของที่นี่ก็ได้ถูกทำลายลง เมื่อผู้ผลิตปุ๋ยแอมโมเนียเริ่มเข้ามาเก็บเกี่ยวขี้ค้างคาวจากในถ้ำ ซึ่งก็ทำให้ถ้ำนั้นนะคะเกิดความเสียหาย และทำให้หลักฐานหลายๆอย่างได้ถูกทำลายลงไปในที่สุดนั่นเอง อันดับที่ห้า หลุมลึกลับแห่งเขาบาวดี้ เมาท์บาวดี้ หรือแปลเป็นไทยนะคะว่าภูเขาหัวล้าน เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในซานดิโอของรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นที่นิยมของคนในพื้นที่และคนในสหรัฐที่จะมาเที่ยวเล่นเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ แต่ทว่าในปี สอง พันสิบสาม ก็ได้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้น เมื่อเด็กชายอายุ หก ขวบ ชื่อว่านาธาน ในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจเนินทรายอยู่บนภูเขาหัวล้านอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดหลุมทรายดูดขึ้นมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เขาถูกดูดร่างร่วงลงไปใต้พื้นทรายที่มีความลึกกว่า สาม เมตร นานกว่า สาม ชั่วโมง ก่อนที่จะช่วยขึ้นมาได้สำเร็จ ซึ่งนักธรณีวิทยานะคะ รู้สึกงงงันกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะที่นี่เป็นภูมิทัศน์ที่ทำจากทราย ซึ่งไม่ได้สร้างอากาศที่มีเงื่อนไขจำเป็นสำหรับการเกิดหลุมยุบหรือทรายดูด ขนาดใช้เรดาร์ตรวจจับก็ยังไม่พบช่องว่างที่จะทำให้เกิดหลุม แต่มันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างน่าเหลือเชื่อ ทางรัฐบาลนะคะจึงทำการปิดอุทยาน ห้ามให้ใครเข้าไปยังพื้นที่ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยของชีวิตผู้คน ที่อาจจะถูกทรายดูดลึกลับมาฆ่าชีวิตของพวกเขาไปนั่นเอง อันดับที่หก ดีนบลูโฮล หลุมสีฟ้าของปีศาจที่บาฮามาส นี่คือหลุมสีฟ้าในทะเลที่ลึกที่สุดที่ถูกค้นพบในบาฮามาส โดยมีระดับความลึกนะคะที่ สองร้อยสอง เมตร หลุมนี้ลึกมากกว่า สอง เท่า ถ้าเทียบกับหลุมลึกสีฟ้าอื่นๆ ดังนั้นมันจึงเป็นที่ชื่นชอบของเหล่านักดำน้ำทะเลลึกมืออาชีพมากมาย ที่จะมาท้าทายความลึกของมัน ในปี สองพันสิบ วิลเลียม ทรูบริดจ์ เขานะคะได้ทำการบันทึกการดำน้ำของเขาในระดับความลึก หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร โดยที่เขาได้ลงไปในหลุมนี้ โดยที่ไม่มีทั้งถังออกซิเจน หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเลย และต่อมาในปี สองพันสิบสาม มีนักดำน้ำนะคะที่มาจากบรูคลินได้เสียชีวิตลงที่นี่ เนื่องจากเขาพยายามที่จะทำลายสถิติของวิลเลียม แต่หลังจากที่เขาดำลงไปใต้น้ำนานกว่า สาม นาทีครึ่ง เขาก็หมดสติและเสียชีวิตคาหลุม ตามตำนานเล่าว่ามันเป็นหลุมที่ขุดขึ้นมาโดยปีศาจและมันจะคอยลากเอาผู้ที่สัญจรผ่านไปมาลงไปสู่ความตายที่ก้นหลุม แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดความกลัวแก่นักดำน้ำจากทั่วโลกแต่อย่างใด แต่กลับทำให้ทุกๆปีจะมีนักดำน้ำแวะเวียนมาดำเล่นที่หลุมแห่งนี้อยู่เป็นประจำนั่นเอง เจ็ด Hidden Beach หาดลี้ลับที่เม็กซิโก ไปกันที่เม็กซิโกกันค่ะ ที่นี่นะคะมีหลุมยุบตามธรรมชาติที่ภายในนั้นมีชายหาดเล็กๆที่งดงามซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมักจะมานอนอาบแดด ว่ายน้ำ หรือแม้แต่การดำสน็อกเกิลเพื่อชื่นชมธรรมชาติอันลี้ลับภายในอุโมงค์ ซึ่งชายหาดลึกลับแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเกาะมาริเอตา ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่อยู่ห่างไกลผู้คนที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งของเมืองปอตูไบยาตา ในรัฐฮาลิสโก ซึ่งเป็นรัฐนะคะที่มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศเม็กซิโก และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียกได้ว่าบางหลุมก็มีความสวยงามและก็มหัศจรรย์ จนเห็นแล้วอยากจะลองไปสัมผัสดูสักครั้ง แต่สำหรับหลุมยุบนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นธรณีพิบัติภัยนั้น ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยล่ะค่ะ และรู้หรือไม่คะว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาจากสถิตินะคะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบันมีจำนวนการเกิดหลุมยุบแล้วจากทั่วโลกนับพันครั้งเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอะไรนะคะที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งกลุ่มประเทศนะคะที่เกิดหลุมยุบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั้นก็คือสหรัฐอเมริกา ส่วนอันดับสองก็จะอยู่ในทวีปยุโรป และอันดับสามก็คือเอเชียนั่นเองล่ะค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ